โต้ง ทูพี ตอบเองแล้วค่ะ ปลื้มพลอย เฌอมาลย์ รับมีหวั่นไหว สถานะตอนนี้เรียกว่าอะไร ไปรับชมกันเลยค่ะ ก็ยังคงเป็นที่สงสัยสำหรับหลายๆคนเลยทีเดียวค่ะ ในกรณีของสองหนุ่มสาวโสดเนื้อหอม อย่างโต้ง ทูพี และพลอย เฌอมาลย์นั่นเองค่ะ ซึ่งกำลังถูกจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์ ว่าจะมีอะไรให้แฟนๆ ได้ลุ้นกันหรือไม่ ภายหลังจากมีนัดไปมีตติ้งสังสรรค์และแชะรูปด้วยกันหลายครั้งค่ะ และล่าสุดค่ะได้มีการรายงานว่าหนุ่มโต้งได้มาออกงานและมีโอกาสเจอผู้สื่อข่าว จึงได้เปิดใจพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก โดยหนุ่มโต้งได้เผยว่ารู้จักกับพี่พลอยมานานแล้ว ที่จริงกลุ่มเพื่อนพี่พลอยกับกลุ่มเราเป็นกลุ่มเดียวกัน แต่เพิ่งได้มาเจอกันบ่อยในช่วงนี้สำหรับสถานะในตอนนี้คือพี่น้องกัน ส่วนโอกาสที่จะพัฒนายังไม่ได้คิดเลยในตอนนี้ ตอนที่เห็นข่าวก็ได้คุยกันบ้าง เป็นอารมณ์น่ารักดี แต่ทางพี่พลอยกลัวว่าจะมีผลกระทบกับเรามากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ หนุ่มโต้งก็ยอมรับว่ามีหวั่นไหวกับสาวพลอย ถ้าถามว่ามีหวั่นไหวไหมกับพี่พลอย ตัวผมเองผมหวั่นไหวอยู่แล้ว ผมปลื้มเขาตั้งแต่เด็ก แต่พี่พลอยไม่รู้ครับ อย่างไรก็ตามค่ะ หนุ่มโต้งก็ยืนยันแล้วว่าตอนนี้หัวใจยังโสด แม้ว่าจะอยากมีความรักและอยากมีครอบครัว แต่สำหรับเรื่องความรักครั้งใหม่ยังไม่อยากรีบร้อนค่ะ ได้ยินคำตอบแบบนี้แล้วทำเอาเหล่าแฟนคลับที่กำลังเชียร์ต่างลุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะ